ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับพบกับหมอเอกนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ปราสาทบ้านพลวงนะครับอยู่ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับปราสาทแห่งนี้ก็เป็นปราสาทอีกหลังหนึ่งนะครับที่มีความงดงามแล้วก็น่าดูน่าชมมากๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะครับว่าข้างในจะมีอะไรน่าดูบ้างครับตามมาเลยครับผม ครับข้างพอเราเข้าเดินเข้ามาข้างในนะครับตรงนี้ก็จะมีเป็นป้ายบรรยายโบราณสถานอยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวหมอเอกสรุปให้ฟังเลยก็ได้นะครับสำหรับโบราณสถานปราสาทบ้านพลวงแห่งนี้นะครับก็เป็นปราสาทที่ได้รับการขุดแต่งแล้วก็บูรณะนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับจากนั้นก็เนี่ยครับมีความงดงามนะครับปัจจุบันอยู่ในความดูแลของสำนักศิลปากรที่สิบนครราชสีมานะครับสำหรับคติการสร้างของที่นี่นะครับจะเห็นว่า องค์ปราสาทเนี่ย ตั้งอยู่นะครับมีปราสาทอยู่หลังเดียวนะครับตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงนะครับทุกคนแล้วก็จะมีคูน้ำล้อมรอบนะครับ องค์ปราสาทก็เปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุนะครับอันเป็นที่ประทับของเทพเจ้านะครับเขาไกรลาสอันเป็นที่ประทับของพระศิวะนะครับเพราะว่าที่นี่น่าจะบูชาอาจจะบูชา ศิวลึงนะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าไปด้านในเนี่ยจะเห็นว่าฐานนะครับที่ตั้งอยู่ในปราสาทเนี่ยเจาะช่องสี่เหลี่ยมนะครับซึ่งโดยปกติก็มักประดิษฐานศิวลึงนะครับแล้วก็ นอกจากคูน้ำตรงนี้นะครับทางด้านหน้าไกลๆนู้นนะครับก็จะเป็นบารายขนาดใหญ่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูองค์ปราสาทใกล้ๆเลยครับเป็นปราสาทเล็กๆที่มีความงดงามรายละเอียดต่างๆสวยมากครับทุกคนไปดูกันเลยครับ ครับตรงนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับทางขึ้นไปสู่ปราสาทซึ่งอยู่ด้านบนนะครับนี่ก็เป็นฐานศิลาแลงนะครับทุกคนฐานก็ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็องค์ปราสาทก็ตั้งอยู่ตรงกลางนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับในส่วนของทับหลังแล้วก็หน้าบันมีความน่าสนใจมากครับทุกคนตามหมอเอกไปเลย ขึ้นระมัดระวังด้วยนะ จุดนี้นะครับเราก็จะยืนอยู่ทางด้านหน้าของปราสาทนะครับ องค์ปราสาทบ้านพลวงเนี่ยสร้างหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ประตูด้านอื่นน่ะปิดหมดเลยนะครับ เป็นประตูหลอกเนาะประตูทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยสามารถเข้าไปห้องข้างในได้นะครับ ซึ่งห้องข้างในก็จะเห็นแท่นฐานอยู่ที่ผมบอกว่าแท่นฐานอันเนี้ยก็อาจจะเป็น แท่นฐานสำหรับประดิษฐานศิวลึงนะครับ เพราะว่าข้างในก็จะมี ช่องนะครับเป็นช่องสี่เหลี่ยมซึ่งโดยปกติเขาจะเสียบศิวลึงนะครับ แต่ว่าก็คงสูญหายไปแล้วนะครับทุกคน ข้างในก็จะเห็นว่าเขากรุด้วยศิลาแลงแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นหินทรายด้านนอกนะครับ อ่านี่ก็มีความสวยงามมากเลยนะครับ ทุกคนได้รับการบูรณะแล้วนะครับ แล้วก็ทางสำนักศิลปากรที่สิบก็ดูแลความสะอาดเรียบร้อยได้เป็นอย่างดีครับ ครับ ในส่วนของทับหลังนะครับ ซึ่งอยู่ประตูทางด้านทิศตะวันออกนะครับ สลักเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะครับ ถึงแม้จะทำเป็นช้างเศียรเดียวนะครับ แต่ก็สันนิษฐานว่าคงเป็นช้างเอราวัณนั่นแหละนะครับ เพราะว่าการตกแต่งอะไรต่างๆ ก็แสดงให้เห็นว่าเป็นช้างสำคัญนะครับ ทุกคน แล้วก็ถัดขึ้นไปนะครับ ที่เป็นหน้าบันด้านบนนั้นจะเป็นรูปพระกฤษณะยกเขาโควัฒนะนะครับ ซึ่ง ที่ ปราสาท ที่ปรางน้อยนะครับ ที่พนมรุ้งก็สลักหน้าบันทางด้านทิศตะวันออกเป็นพระกฤษณะยกเขาโควัฒนะเช่นเดียวกัน ก็มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ ก็คืออยู่ในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่สิบหกนะครับ ก็ศิลปะแบบบาปวนนะครับ ทุกคนมีความสวยงามมากเลยนะครับที่นี่ อ่าแล้วก็ ยังมีความน่าสนใจอยู่อีกนะครับ ก็คือทวารบาลที่อยู่ทางด้านนี้นะครับ นี่ทวารบาลตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นทวารบาลยืนกุมกระบองนะครับ ทุกคนก็ ยังสลักไม่เสร็จนะครับ มีลักษณะเป็นโกลนก็มีทั้งหมด น่าจะสามองค์นะครับ ที่เห็นเป็นเขาโครงก็คือมีทางด้านนู้นองค์นึง ก็จะมีความงดงามนะ ถึงแม้ว่าจะยังสลักไม่เสร็จก็ตาม นับเป็นประติมากรรมทวารบาลที่ ประดับอยู่บนปราสาทเนี่ยที่นี่ก็น่าดูน่าชมเช่นเดียวกัน จากเขาโครงก็จะเห็นว่าน่าจะแต่งกายแบบบาปวนแหละนะครับ แล้วก็จะมีดอกไม้มีอะไรประดับอยู่ในส่วนของผนังตรงนี้นะครับ เป็นลายกลีบบัวนะครับ ซึ่งนิยมมากเลยในศิลปะแบบบาปวนที่เอามาประดับผนังแบบนี้ไปดูที่ปราสาทบาปวนได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ ลวดลายที่เป็นแถวกลีบบัวนะครับ บัวกุมุตแบบนี้นะครับ ก็ดอกตูมใหญ่สวยงามอ่า ช่างที่นี่นะครับที่เป็นช่างสลักเนี่ยอ่าก็เป็นช่างที่มีฝีมือพอสมควรนะครับ แต่มันก็ยังมีความเป็นพื้นถิ่นอยู่หลายประการด้วยกันนะครับ เดี๋ยวหมอเอกจะพาดูนะ ตรงนี้นะครับเรายืนอยู่ทางด้าน ทิศใต้ นะครับ ทิศใต้ของปราสาทบ้านพลวงอาจจะมีประตูหลอกนะครับ ที่สลักอย่างสวยงามเลยครับทุกคน แล้วก็ในส่วนของทับหลัง ทับหลังนี่ก็เป็นบุคคลนั่งอยู่บนช้างเหมือนกัน คงเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณเหมือนกันนะครับ ที่นี่ก็ นิยมมากเลยนะครับมีทับหลังของพระองค์เนี่ยอยู่หลายจุดด้วยกันแล้วก็มีส่วนที่แสดงถึงความเป็นพื้นถิ่นทุกคนจะเห็นไหมครับด้านบนตรงเนี้ยบนทับหลังนะครับจะมีรูปม้านะครับรูปลิง รูปจระเข้นะครับก็แสดงความเป็นแบบเป็นช่างพื้นถิ่นนะครับทุกคนที่สอดแทรกลายพวกนี้เข้าไปนะครับซึ่งถ้าเป็นเทวาลัยหลวงเทวาลัยที่พระเจ้าแผ่นดินสร้างนะครับอย่างปราสาทบาปวนปราสาทนครวัดเนี่ยเขาจะมีความเคร่งครัดในเรื่องขนบมากนะครับจะเอาอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปใส่ไม่ได้เนาะแต่ที่นี่เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าเนี่ยมีลายพวกนี้เข้าไปเนาะทำให้เราดูแล้วก็เห็นถึงวิถีชีวิตของคนในสมัยนั้นนะว่าเขามีสัตว์มีช้างอะไรบ้างนะครับอ่านี่ก็สวยงามมากเลยนะครับด้านนี้ ครับอันนี้ก็เป็นเสานะครับติดกับผนังนะครับที่หมอเอกว่าสวยนะเนี่ยเขาสลักลวดลายต่างๆนะครับทุกคนจะเห็นต้นต้นลายตรงเนี้ยทำเป็นรูปวานรกำลังคายตัวลายออกมาแล้วก็เป็นลายใบไม้ม้วนนะครับเป็นพันพฤกษาขึ้นไปนะครับขนาบข้างด้วยแถวเม็ดประคำการแต่งกายก็เป็นแบบบาปวนนะครับนุ่งผ้าสั้นนะครับทุกคนดูสิครับเห็นไหมแล้วก็เขาสลักลวดลายเป็นเครื่องประดับเนี่ยสวยงามนะครับเล็กๆแต่ว่าแบบแจ่มเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกลายหนึ่งแต่เสียดายที่เขากระเทาะหลุดหายตรงนี้ไปเนาะ แต่หมอเอกชอบลายนี่มาก อกเรานะครับลายอกเราของซุ้มประตูที่นี่สวยนะครับ ชัดเจนแจ่มแจ้งเลยครับทุกคนดูสลักได้สวยดีนะเห็นไหมครับ เป็นลายบัวแปดกลีบ งามมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่งครับมีลวดลายสลักที่สวยงามเช่นเดียวกันครับเป็นอยู่ทางด้านทิศเหนือครับผมเดี๋ยวตามไปเลยครับ ด้านนี้นะครับทุกคนก็จะมีความสวยงามเช่นเดียวกันนะครับอ่าก็จะมีลายอยู่ตรงโคนเสาตรงนี้นะครับเป็นรูปโยคีนั่งพนมมือ ครับแบบเดียวกันกับที่ปราสาทพนมรุ้งแล้วก็ปราสาทสะดอกก๊อกธมแล้วก็อีกหลายๆหลังเลยที่นิยมสลักเป็นลายโยคีนั่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่เสามีรูปลวดลายเป็นลายก้านต่อดอกครับทุกคนนี่สวยนะครับหมอเอกเคยพาไปชมปราสาทพนมรุ้งแล้วเนาะเคยพาไปชมปราสาทเมืองต่ำที่นั่นก็มีลายก้านต่อดอกเช่นเดียวกันนะครับถ้าใครจำได้ที่บ้านพลวงแห่งนี้ก็มีเหมือนกันแล้วก็สวยไม่แพ้ที่อื่นเลยนะครับ ในส่วนของทับหลังนี่สลักเป็นภาพพระกฤษณะปราบนาคกาลียะนะครับก็เป็นนิทานปรำปราที่นิยมนำมาสลักกับปราสาทหินเยอะมากเลยครับทุกคน ไปที่ไหนก็พบนะครับที่เมืองต่ำนี่ก็สลักได้งามเช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นทับหลังอีกชิ้นหนึ่งที่ที่เป็นชิ้นเอกนะครับถึงแม้จะยังสลักไม่เสร็จเนาะทุกคนจะเห็นว่ามีบางส่วนที่เขายังสลักไม่เสร็จนะอย่างด้านนี้เห็นไหม เนี่ยยังเหลืออยู่เยอะแยะเลยแต่ก็เห็นถึงความงาม สมัยก่อนเนี่ยกว่าจะสลักได้แต่ละ ชิ้นแต่ละอย่างเนี่ยก็คงจะต้องใช้เวลามากนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าบันอยากให้ขึ้นไปดูนิดหนึ่งดูลายสลักสิครับมันนูนสวยจริงๆเลยผ่านการเวลามาเป็นพันปีแล้วแต่ยังสวยมาก อ่า ครับทุกคนก็ นี่ครับที่หมอเอกพามาชมทั้งหมดก็จะเห็นความงามของปราสาทบ้านพลวงใช่ไหมครับเป็นปราสาทหลังเล็กๆแต่ว่าเป็นแบบเล็กพริกขี้หนูก็คือสวยมากนะครับลวดลายต่างๆคมชัดสวยงาม ก็ถ้าท่านใดนะครับที่ผ่านมาที่จังหวัดสุรินทร์ผ่านมาที่อำเภอปราสาทนะครับสถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ไม่ไกลจากตัวอำเภอปราสาทเลยนะครับประมาณแค่ สามกิโลเท่านั้นนะครับจากแยกปราสาทนะครับเข้ามาชม แล้วก็สามารถไปเที่ยวช่องจอมต่อได้ด้วยนะครับทุกคนมันอยู่ในเส้นทางพอดีเลยนะครับตรงนี้ก็หมอเอกอยากฝากทุกคนไว้นะครับมาเที่ยวมาชมความงามอารยธรรมพันปีที่นี่ได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหมอเอกด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย